ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับเรากำลังจะไปเกาะอะไรนะครับ
เกาะสีชัง
เกาะสีชังอุ้ยไม่ใช่ เราจะไปเกาะอะไรครับ
เราจะไปเกาะเมียกินครับ
เกาะเมียกินด้วยไม่ใช่
เอายัง
เอาละครับ
พี่นัทเปิดหน่อย
เปิด
ไม่ใช่เปิด
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไปถ้ำนาคานะครับที่จังหวัดบึงกาฬ
บึงกาฬ
โอเคครับมาขึ้นรถเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับแน่นอนครับที่นี่เนี่ยเป็นที่คนรู้จักกันทั้งประเทศแต่ถือว่าแทบทั่วโลกแล้วครับว่าที่แห่งนี้เนี่ยคือเป็นที่ของคนภาคอีสานเราและคนไทยเราให้ความเคารพนับถือนั่นก็คือที่อำเภอบึงโขงหลงแน่นอนครับมีตำนานที่เกิดขึ้นก็คือเกี่ยวกับอะไรท่านรู้ไหมครับเกี่ยวกับปู่องค์พญานาคปู่องค์พญานาคที่อำเภอบึงโขงหลงเนี่ยก็คือขึ้นชื่อก็คือปู่อือลือนี่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมแล้วก็ถือเป็นครั้งแรกด้วยนะครับกับทีมงานของน้ำปลาร้าแม่คูณแล้วก็ผลิตภัณฑ์ชาไทย Dkoon แล้วก็ Dkoon คอฟฟี่ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมทั้งประเทศได้มีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ตั้งใจมากท่านผู้ชมครับเป็นความใฝ่ฝันเลยเพราะปกติผมเองก็ไม่เคยมาแต่วันนี้เนี่ยผมก็มาพร้อมกับบรรดาทีมงานแล้วก็มีศิลปินดังด้วยนะครับเป็น ambassador ของน้ำปลาร้าแม่คูณของชาไทย Dkoon แล้วก็ Dkoon คอฟฟี่วันนี้จะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไปที่เกาะกลางบึงใหญ่นะครับเป็นบึงใหญ่ของภาคอีสานก็ว่าได้นะครับที่บึงโขงหลงเราจะไปทำอะไรกันรู้ไหมครับนะไปขอพรกับปู่แล้วก็เขาบอกว่าคนที่มาที่นี่เนี่ยลำบากแค่ไหนทุกข์ยากแค่ไหนชีวิตไม่มีทางไปแค่ไหนนะถ้ามาที่นี่เรามาบอกมากล่าวรายงานให้กับท่านทราบแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยทุกท่านที่มาก็มักจะสมหวังแล้วก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตจากต่ำสุดก็จะขึ้นสู่สูงสุดวันนี้ครับผมตั้งใจมากที่จะพาท่านผู้ชมมาที่นี่ต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้น้ำปลาร้าแม่คูณเนี่ยกำลังเป็นน้ำปลาร้าที่กำลังโด่งดังของคนไทยทั้งประเทศทำมาจากปลาทะเล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านหาซื้อได้ในร้านค้าทั่วประเทศแล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังขอบคุณกับผลิตภัณฑ์ชาไทย Dkoon ซึ่งเป็นชาไทยสำหรับคนทุกยุคทุกสมัยสามารถเพราะดูแลเรื่องของสุขภาพสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับไขมันส่วนเกินมากมีปัญหาเรื่องระบบการขับถ่ายมีปัญหาเรื่องไขมันสะสมต่างๆชาไทย Dkoon เนี่ยสำคัญเลยนะครับมีพรีไบโอติกนะครับไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของท่านทุกอย่างอัดแน่นด้วยสมุนไพรท่านสามารถซื้อได้นะครับตามช่องทางจำหน่ายเดี๋ยววันนี้เราไปพร้อมกันท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากศิลปินดังท่านนี้ตอนนี้กระแสเพลงกำลังมาแรงกระแสทุกอย่างกำลังมาแรงมากเดี๋ยวเราไปพบกันนี่คือศิลปินดังของ
จะบอกเขาทำไมเนี่ย
คนไทยทั้งประเทศครับตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เด็กเล็กเด็กแดงจนไปถึงวัยหกสิบไม่มีใครไม่รู้จักกับศิลปินดังท่านนี้ครับคุณยิ่งยง ยอดบัวงาม เพลงดังแล้วนี่คือกันตรึมสกามาแรงมากท่านผู้ชมครับ
ซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามปลายตาด
ส่วนนี้คือเป็นศิลปินดารามาจากเกาหลีครับผม เจ๊มนคนสวยครับ เอ้า เขาไปแล้วทำไมเขาไม่รอเราเขาไปแล้วคุณอ่ะ
ใครอ่ะ
เรือ
ของเรานี่ทางนี้ครับ เรือนู้นก็ไปแล้วเราจะขึ้นลำนี้ครับฮะ
คาดว่าใช้เวลาประมาณกี่วันถึงครับ
อันนี้ผมพายเองเลยแม่ระวังตกน้ำนะ
นี่คุยกับใครท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับเรากำลังจะไปเกาะอะไรนะครับ
เกาะสีชัง
เกาะสีชังอุ้ยไม่ใช่ เราจะไปเกาะอะไรครับ
เราจะไปเกาะเมียกินครับ
เกาะเมียกินด้วยไม่ใช่ ไปที่ไหนครับเกาะอะไรครับ
เกาะบึงโขงหลงครับ
เกาะบึงโขงหลงครับพี่น้องครับนี่กำลังเดินทางไปแล้วนะครับ
ปู่อือลือครับ
ปู่อือลือครับวันนี้เรามาขอพรปู่อือลือนะครับ
ให้กับมาขอพรปู่ไปแบบเยอะแยะ
สำเร็จหมดทุกคนครับที่มา
ไปรวยหมดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เรา ยังไม่ถึง
วันนี้เราก็เลยได้โอกาสมามาถึงแล้วบุญมาถึงแล้ว
บ้างไม่ตรงกันบ้างนะครับบางคนพูดก็เป็นอีกแบบหนึ่งบางคนพูดก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ ตรงนี้ตรงที่เราเห็นอยู่นะปัจจุบันนี้มันเป็นเมืองรัตภานครที่เป็นบึงโขงหลงอยู่สมัยก่อนมันจะไม่เป็นแม่น้ำแบบนี้นะเป็นเมืองรัตภานครโดยที่การครองเมืองก็คือปู่อือลือนี่นะครับ
ปู่อือลือ
กับย่ากับย่าแก้วกัลยาครับเป็นเจ้าเมืองรัตภานคร
เจ้าเมือง
ท่านไม่ได้เป็นพญานาคหรือเป็นอะไรนะอย่างที่เราเข้าใจกันเป็นเจ้าเมืองรัตภานครอยู่มาวันหนึ่งก็เป็นลูกสาวของพญานาคได้ขึ้นมาข้างบนมามาโลกมนุษย์ของเราข้างบนเนี่ยขึ้นมาจากเมืองบาดาลแล้วก็มาเจอกันกับปู่อือลืออ่าบางคนก็บอกว่าเป็นปู่อือลือสมัยก่อนอ่ะบางคนก็เป็นบอกว่าเป็นเจ้าชายฟ้ารุ่งคือลูกชายของปู่อือลือบางคนก็บอกว่าเป็นปู่บางคนก็บอกเป็นเจ้าชายฟ้ารุ่งคือลูกชายของท่านนะครับผมแล้วก็ไปได้อยู่กินกับลูกสาวพญานาคก็เขาก็วันแต่งงานเขาก็จะมีแก้วแหวนเงินทองเครื่องอะไรเงี้ยมาบูรณาการอะไรทุกอย่างล่ะคือยกให้พญานาคยกให้มาทางนี้อยู่มาเหมือนกับว่านอนไปกลางคืนอะไรเงี้ยคนเรามันก็จะปล่อยตัวในกลางคืนใช่ไหมก็กลายเป็นกลับร่างเดิมเหมือนกลายเป็นพญานาคอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่กินกันมาแล้วมันไม่มีลูกไม่มีอะไรเงี้ย ระหว่างคนกับกับพญานาคอะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่จะ เออทำนองนั้นหรือเปล่าครับทำนองนั้นคราวนี้ก็เอะใจแล้วก็จะเอาลูกสาวไปคืนละคราวนี้ไปคืนพญานาคข้างล่างละก็ลงไปบอกกล่าวว่าจะเอาลูกสาวมาคืนมาอะไรเงี้ยทางข้างล่างเขาก็ไม่ค่อยพอใจนะทางเมืองบาดาลไม่พอใจก็อ่ะเขาก็จะขอแก้วแหวนเงินทองที่เขาให้มานะคือเอากลับลงไปด้วยแต่ว่าคือเขาได้เอามาสร้างเหมือนกับว่ามาสร้างเมืองอะมาใช้แล้วอะไรเงี้ยครับทำนองนั้นอ่ะก็เกิดการไม่พอใจกันเกิดขึ้นแล้วอยู่มาวันหนึ่งก็คือนำแบบทหารจากข้างล่างนะขึ้นมาพังเมืองทั้งหมดเลย
มาใช้แล้ว โอ้โห
เมืองรัตภานครจมไปอยู่ใต้บาดาล
อ่า
นะเป็นเรื่องเล่าใหม่อย่างนี้นะจมไปอยู่ใต้บาดาลแล้วก็อ่าสิ่งหนึ่งที่เขาจะไม่ทำลายคือพระพุทธศาสนา
อืม
โดยที่ว่าเกาะดอนโพเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์เป็นวัดเก่าครับเกาะที่เราจะข้ามไปนี่แหละจะเป็นวัดตรงนี้เป็นดอนอยู่เนี่ยเป็นวัดที่พญานาคไม่ทำลายดอนแก้วดอนโพอะไรเงี้ยสองดอนเนี่ยก็เลยกลายเป็นบึงโขงหลงนะฮะพอมามาพังเมืองพังอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เมืองจมลงไปในใต้บาดาลแล้วก็จะเป็นลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นบึง เป็นบึงโขงหลงเกิดขึ้นมาให้เราเห็นแล้วก็ท่านก็จะโดนสาปให้เป็นพญานาคตอนนั้นแหละตอนที่เมืองพังลงมา
ปู่ลือโดนสาป
ครับครับ
ให้เป็นพญานาคตอนโดนพวกทหารก็มาล้มเมือง
ใช่ใช่ อ่าครับครับนั่นแหละให้เป็นพญานาคสาปว่าจนกว่าจะมีเมืองใหม่เกิดขึ้นมาจะพ้นคำสาปเมืองใหม่ก็คือจังหวัดบึงกาฬจะแยกออกจากจังหวัดหนองคาย
เฮ้ย
คือเกิดเป็นจังหวัดบึงกาฬไงแต่ก่อนเป็นอำเภอบึงกาฬแยกออกมาจากจังหวัดหนองคายหลังจากนั้นก็ได้ข่าวพอจังหวัดบึงกาฬตั้งขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้จะได้ข่าวว่าท่านพ้นมลทินตรงนั้นก็ว่าผู้กำกับอำเภอบึงโขงหลงในสื่อกับพญานาคได้บางทีก็เป็นเกลียวคลื่นเป็นอะไรอะไรอะไรที่คน
อ่าอ่า ซึ่งหาคำตอบไม่ได้
หาคำตอบไม่ได้
ซึ่งเวลาที่เราเห็นเป็นเกลียวใหญ่เป็นม้วนเกวียนเกวียน
ครับครับครับใช่ใช่ใช่
แต่เราเห็นไกลๆบางทีแค่สิบยี่สิบเมตรแต่ไปก็ไม่เจอตัว
ครับ ครับครับใช่ทำนองนั้นอ่ะไม่มีใครพิสูจน์ได้
ทุกท่านครับนี่คือชุดบายสีของเราเราทั้งหมดเลยครับนี่ครับของพวกเราวันนี้น้ำปลาร้าแม่คูณชาไทย Dkoon Dkoon คอฟฟี่นำโดยคุณยิ่งยงยอดบัวงามและทีมงานมาเนี่ยครับวันนี้เรามาสักการะองค์ปู่อือลือ โอ้โห ขนลุกเลยเอาน้องๆมาเอาจากเก้าอี้มาลูกมามาก
ลุกมากเอาอะไรเพิ่มไหม
เอาละเรียบร้อยท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังจะพาท่านผู้ชมกลับแล้วนะครับ
ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้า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 นแสนล้านสาธุ
สาธุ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 สา ธุ
สาธุขอบคุณปู่มากครับที่ให้
ครับผม
สิ่งดีๆสวัสดีครับ กลับไปได้ กี่ร้อยล้านเราก็จะมาอีกเนาะ
ใช่ขอให้
มาอีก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 
ขอให้ปังๆครับให้ปังๆยอดขายเป็นพันล้านหมื่นล้าน
ไหม
หลังจากที่เราไป
วันนี้ อืมไปไหน
ไหว้ปู่อือลือมา
ใช่ไปบวงสรวงปู่อือลือมา
โอ้ยหิวกันมากแล้วพากันมากินที่ยง
ใช่ วันนี้เรามาอยู่ที่ครัวชลดาตั๊กแตน
ชลดาอะไรอ่ะไม่ใช่นะอิ่มมากครับวันนี้นี่ทีเด็ดทีเด็ดร้านเขาปลาอะไรนะปลาลุยลุยน้ำลุยสวนเกลี้ยงหมดแล้วไม่ได้ถ่ายตอนกินนะไม่ได้ถ่ายตอนมาเสิร์ฟ
ไม่จะลุยสวน
หิวมาก หิวมากทีมงานเราก็อิ่มกันหมดแล้วนะยิ่งยงก็อิ่มแล้วเหมือนกันเมื่อกี้อิ่มแล้วค่อยเอาปลามาให้
ผมไม่อิ่มไม่อิ่มกินอยู่กินอยู่
อ๋อยังไม่อิ่มกินอยู่
บรรยากาศดีมากเลยรอบๆ
อากาศดีมากครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราไปไหนกัน
วันนิดเดียวเดี๋ยวก็รู้รู้
ไปถ้ำถ้ำถ้ำ
พรุ่งนี้เราไป
ถ้ำถ้ำ
สบายนิดเดียว
ก็สั้นไว้พรุ่งนี้เราจะขึ้นสู่ที่สูง
อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับ